กับสาวครับในรูปยังไงครับ
ผมก็งงตอนแรกผมเห็นเนี่ยผมก็งงเพราะว่าส่วนตัวเราสองคนเนี่ยเป็นเพื่อนกันเพื่อนสนิทกันมาตั้งแต่สมัยสิบสี่สิบห้าแล้วอ่ะอืมผมก็ผมก็งงเพราะว่าพอผมเห็นรูปเนี่ยไม่ไม่เท่าไหร่เพราะว่าตัวผมกับเพื่อนผมคนเนี้ยไปไปไหนมาไหนด้วยกันบ่อยเพราะสนิทกันแล้วทีนี้แต่ว่ามาเห็นตรงตัวอักษรตัวหนังสือผมก็อ่านอ่านเอ้าทำไมเขาถึงออกมาเขียนว่าผมออกมายอมรับว่าคบกับผู้หญิงคนนี้อะไรเงี้ยฮะซึ่งตัวผมเองเนี่ยตัวตัวผู้หญิงตัวเพื่อนผมคนเนี้ยก็งงว่าเอ้ยทำไมเล็กเล็กเขาก็เห็นแล้วก็ส่งมาให้ผมดูว่าเอ้ยทำไมเล็กไปให้สัมภาษณ์แบบนั้นหรอ
อืม อืม
ผมก็ว่าเอ้ยไม่เคยซึ่งผมก็ไม่เคยให้สัมภาษณ์แบบนี้ผมก็งงเหมือนกันว่าทำไมถึงเขียนแบบนั้นทั้งที่ผมไม่เคยมายอมรับว่าเป็นแฟนกับใครแล้วผมก็ยังไม่มีแฟน
อืม อืม อืม
อันนี้เป็นเพื่อนสนิทที่ไม่ซื่อป่ะครับ
ไม่ใช่คิดซื่อคิดซื่อมันสนิทสนิทกันมาตั้งแต่สมัยเด็กๆแล้วฮะ
อืม อ
สนิทกันืขนาดไหนกับเพื่อนคนนี้
ม
สนิทกันขนาดไหนอะฮะก็พ่อแม่ก็รู้จักกันแต่ว่าก็ไม่ได้อะไรก็คือก็สนิทกันไปไหนมาไหนด้วยกันได้
ไปกินข้าวดูหนังอะไรอย่างงี้บ่อยไหม
ไม่บ่อยมากไม่บ่อยมากเพราะส่วนใหญ่เราจะอยู่กับเพื่อนผู้ชาย
อืม
อืม
ไม่ใช่แฟนใช่ไหมหลายคนจับตาเป็นแฟน
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่มีคนเข้าใจผิดเยอะมากเลย
อืม
แสดงว่าไปด้วยกันบ่อย
ใจผิดกับเราหรือใจผิดกับเขาเข้าใจผิดใคร
เข้าใจผิดกับเราสองคน
อ่
อ่า
อืม
า
แบบ
ถามไหมมีถามไหม
ก็มีถามว่าเอ้ยไปเป็นแฟนกันได้ไงอะไรอย่างงี้ผมก็
อืม
เปล่าอะไรเงี้ยครับ
อืม
เป็นผู้ชายปากแข็งหรือเปล่า
ไม่ใช่อ่อน
เออ
นิ่มเลยแหละ
อืมแบบไม่ได้เตรียมกันไว้ใช่ไหม
ไม่มีเตรียมไม่มีเตรียม
หลายคนจะมองว่าแบบเข้าวงการแล้วปิดบังอะไรอย่างงี้จริงเป็นแฟนก่อนแล้วแบบเข้าวงการแล้วเป็นเพื่อนอะไรอย่างงี้
ผมว่าผมว่าเดี๋ยวนี้มันไม่ซีเรียสแล้วนะผมว่าถ้าเป็นเมื่อก่อนอ่ะแฟนๆจะซีเรียสเรื่องเออดาราที่ชอบมีแฟนนักแสดงที่ชอบมีแฟนอะไรเงี้ยแต่โดยผมนี้ผมว่าไม่ค่อยซีเรียสแล้วอ่ะอย่างกระแสคู่จิ้นอะไรนี้มาแรงกว่าอีกอยากให้เป็นแฟนกันอะไรนี้มากกว่าอีกผมก็เลยคิดว่ามันคงจะไม่ซีเรียสอะไรแล้วผมว่าถ้าเกิดผมมีผมก็บอกอยู่แล้ว
อืม เออ อืม อืม
อืมแต่ตอนนี้นะฮะ
ถามเรื่อง
สถานะยังไง
สถานะโสดครับตอนนี้
อืมถามเรื่องงานพรีเซนเตอร์ครับอาเล็กเห็นว่า
ครับ
up ราคาขึ้น
รับราคาเหรอ
ใช่ครับ
ผมเรื่อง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 ราคาอะไรพวกเนี้ยค่าตัวผมเป็นคนไม่ได้สนใจอะไรอยู่แล้ว
อืม
คือผมเหมือนแบบตื่นมายังงงอยู่เลยว่าเอ๊ะวันนี้ต้องไปทำอะไรอะไรเงี้ย
เออ
คือแบบตั้งนาฬิกาอุ๊ยทำไมวันนี้ตื่นหกโมงเอ๊ะวันนี้ทำอะไรยังจำไม่ได้อยู่เลยอะไรบางทีก็ส่วนใหญ่พวกค่าตัวคุยกับผู้จัดการผมอยู่แล้วเขา
เออพี่กรณ์มีบอกบ้างไหมว่าเออพี่จะเพิ่มค่าตัวเรานะอะไรเงี้ยเพราะโฆษณาเข้ามาเยอะ
ปกติเนี่ยเวลาเรารับงานเราก็จะมีปรึกษากันบ้างแต่ว่าก็ผมว่ามันก็ตามเขาเรียกว่าตามความเหมาะสมมากกว่าอยู่แล้วส่วนเรื่องอัพค่าตรงค่าตัวผมว่าไม่น่าใช่
อืม อืมพรีเซนเตอร์ตอนนี้มีกี่ตัวครับ
ตอนนี้มีสี่ตัวครับ
อืมแล้วที่ดีลกันไว้อีกมีกี่ตัว
ครับ ก็ยังมีคุยคุยอยู่แต่ว่าก็ยังไม่สรุปอะไรมากยังไม่ได้สรุปอะไรออกมา
อืม
ไม่ฮอตหรอกฮะ
แต่ฮอตมากตอนนี้ร้อน
มีไหม
ฮอตมากตอนนี้
ร้อน
ครับ